ในส่วนของ location ผมก็จะ copy ไปเลยเนาะเพื่อความรวดเร็วตรงนี้ ตำแหน่งที่จัดวางนะครับอ่ะ ส่วนความกว้างนั้นหนึ่งเจ็ดแปดเนาะตรงนี้ ผมจะเริ่มจากซ้ายก่อน ซ้าย หนึ่งเจ็ดแปดนะความกว้าง นั้น location ผมก๊อปมาแล้วเมื่อกี้นะวางไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะ เดี๋ยวจะขยายตัว property window อีกนิดนึงเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้เห็นไหม ส่วนถ้ามัน อ่าตรงนี้เราอาจจะต้องปรับให้มัน ลงมาอีกใช่ไหมเห็นไหมเนี่ย เราก็ปรับลงมาเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ พยายามจัดให้มันไม่แคบจนเกินไปเนาะเห็นไหมมันติดกัน อาจจะดูไม่สวยเราก็ ขยับมาด้านซ้ายอีกเห็นไหมนี้ครับผมทำให้ดูเนาะ อ่าประมาณนี้ ต่อไปนะครับในส่วนของตัว อ่า material card ตรงนี้ ข้างในจะเป็น picture box เราก็ ปรับขนาดให้มันเต็มแบบนี้นะครับลากมาเห็นไหมฮะเนี่ยลากมา ตัว picture box ที่อยู่ข้างในเนี่ยเราปรับ property เป็น fill ไปแล้ว dock ตัวนี้เนาะ dock เท่ากับ fill เขาก็จะขยับตาม ตัว material card ของเราแบบนี้เราลากเขาก็จะขยับตาม auto เนาะ ต่อไปในส่วนของ location ต่างๆเนี่ย มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะ เราไปขยับฟอร์มใช่ไหมปรับทั้งความ สูง และก็ความกว้างนะครับดังนั้น พวก ต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผมก็จะ ขยับพวก button กับ text box ด้านล่างเนี่ยลงไปก่อนนะ ขออนุญาตเลื่อนหน้าจอนิดนึงแบบนี้นะ แล้วก็จะเลือกทั้งหมดแบบนี้ ขยับเข้าไป ด้านล่างสุดก่อนนะครับ ประมาณนี้ต่อไปผมก็จะมาปรับตัวเนี่ยขนาดของ Material Card หนึ่งเนี่ยนะครับผมโดยอ้างอิงจากขนาดของ โปรแกรมต้นแบบของผมตัวนี้ เนี่ยไซส์เห็นไหมผมจะ Copy ไปเลยนะ หน้าจอของแต่ละท่านก็ไม่เท่ากันเราก็ปรับตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ อ่าไซส์ผมวางไปตรงนี้เลย Copy มาวางไปเลยเนาะ ปึ๊บ อ่าความกว้างห้าแปดสองความสูงสามสองห้าเนาะ จะได้ประมาณนี้ Location นะ ผมก็จะ copy ไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ เพราะว่าการลากใช้เมาส์ลากไปมาเนี่ยมันมันอาจจะทำให้ช้าเนาะผมก็เลย ใช้ตัวเลขเอาแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมเขาก็จะเด้งไปเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ ตรงนี้นะ ก็เวลาทำคอร์สก็จะพยายามให้มันเร็วแบบนี้นะ แต่ว่า ลูกค้าหรือนักเรียนที่ดูเนี่ยต้องปรับให้เข้ากับฟอร์มตัวเองนะนะผมทำให้ดูว่าการจัดวาง control ต่างๆในฟอร์มเนี่ยประมาณนี้นะมันไม่มีผิดมีถูกนะว่าเราจะขยับซ้ายขยับขวาเท่านั้นเท่านี้มันไม่ error หรอกนะครับผมนะแค่ทำให้มันสวยที่สุดนะที่เราพึงพอใจนะตรงนี้นะครับ